ทุกคนเคยเห็นแก่ของถูกกันไหมครับ เคยซื้อขาตั้งโทรศัพท์แบบถูกๆมา ปรากฏว่าซื้อมาเนี่ยก็ไม่ทนทาน วางเนี่ยก็หงาย ยิ่งวางแนวตั้งเนี่ยยิ่งใช้ไม่ได้จริงเลย แบบเนี้ยไม่ใช้ละ จนผมไปเจอตัวนี้มา คือดูมีความแข็งแรงและทนทานมากๆ ในราคาหลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางมือถือแบบแม่เหล็ก สามารถยืดออกมาได้ สาม ระดับ ตัวฐานเนี่ยทำจากเหล็กกล้าเต็มแผ่น และวัสดุที่เป็นขาข้อพับต่างๆเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอย และไฮไลท์ที่สำคัญคือตัวแม่เหล็กเนี่ยเป็นแม่เหล็กแบบ ห้าสิบสอง เต็มวง ซึ่งจะมีพลังดูดแน่นเลย ส่วนด้านล่างก็จะมีแผ่นกันลื่น สามารถวางได้หลายที่เลย แม่เหล็กเนี่ยติดแน่นมากๆ สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ปรับได้หลายมุมมากๆ ใช้ได้ทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน จะไว้ตั้งดูหนังหรือตั้งไว้ไลฟ์เนี่ยก็ใช้ได้เลย จากใจคนซื้อหลักสิบมาแล้วใช้ไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้แค่หลักร้อยนิดๆเอง แต่ใช้ได้คุ้มค่าทนทาน แถมยังถอด พับเก็บพกพาได้แบบง่ายๆ ถ้าสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ